Fuck her right in the pussy.
Smoke weed every day.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาฉลองครบ 300 subscriber นะฮะ ก็จะมาแจกเกมนะฮะ เป็นเกม Garry's Mod นะฮะ 3 รางวัลนะครับ วิธีการคือกดไลค์ครับ subscribe ช่องผม แล้วก็แชร์คลิปนี้เลยนะฮะ จะได้มีคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างฮะ คอมเมนต์อยากได้อะไรอย่างนี้ คอมเมนต์ได้มาหมดเลยฮะ ของเดียวอย่าด่าแล้วกันนะ โอเค แล้วก็พอจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะ ถึงวันอาทิตย์นี้นะฮะ พอหมดเขตวันอาทิตย์นี้ประมาณ 10 โมงนะ ผมตื่นมาปิดเลยฮะ ใครส่งเกิน 10 โมงนี่ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ผมจะทำเป็นคลิปหนึ่งออกมาฮะว่าจับฉลากว่าใครจะได้นะครับ คนได้ก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนั้นนะฮะ คอมเมนต์ว่าได้อะไรอะไรอย่างนี้ก็ส่งชื่อ Steam มาฮะ จะได้ add ผมจะได้ add ไปแล้วส่งเกมให้นะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่มี Steam ก็ไปสมัครไว้ก่อนนะถ้าอยากได้เกมฟรีนะฮะ โอเค วันนี้ก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็มีแค่นี้นะฮะ อย่าลืมฮะ Garry Mod 3 รางวัลนะฮะ บ๊ายบาย เจอปืนครับผม